สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเชา้าเนาะมื่อนี้กะมาพบกับซ่องทรายสวรรค์อีกแล้วเนาะตอนเช้ามื่อนี้บรรยากาศกับฝนตกนาอพี่น้องเนาะฟ้าคึ้ตอนนี้หากะล่างหนามาเนาะมื่อนี้กะฝนตกเลยพี่น้องอหมฮะหากระยุดวางนีนาอเปียกเปื้อนอีกแล้วสิ่งที่ จะมานำเสนอมื้อนี้ก็คือพี่น้องเอ้ยปลาขาวเฮาล่มเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิให้กล้องเบิงเนาะปินกล้องให้เบิงก็คือฝนตกพายุมันแล็กลมนหน่อยนึงเนาะมันก็เฮ็ดให้ขาวล่มเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเียวหญ้าละบ,บาดมาเบิงเนาะสิให้พี่น้องเบิงนํากันเนาะบรรยากาศตอนเช้าโอ้พี่น้องเนาะดีหลายอยู่ให้อยู่หน้าเฮา,า,า,าก็ ปลาหย่าเขียวเขียวทงหน้าเขียวเขียวเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยก็เข่ากะล่มแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเนี่ยล,บลำบานลำบากล่ะเข่ากับบกเต็มเม็ดเต็มหน่วยละบานเพราะว่ามันล่มก่อนเขา่ายังไม่ได้ตึงช้ำนู่นนี่เขา่ายังไม่ได้ตึงช้ำดมเบดอ่ะ แบบนี้มันกะบ,บเต็มมีเต็มหน่วยละแบบนี้เพราะว่ามันร่มใส่น้าเนาะอันนี้กะอีเมได้เอาห้าวมากกันไว้กับโบยูเนาะนี่กันไว้กับโบยู่พี่นอ้องเอ้ยเป็นเอตเตอ้อเลยเกี่ยวกับหนาเนาะเกี่ยวซ่ารูปแล้วบานนี้ เราจะพาไปเบื่องทางนั่เนาะทางนั้นกระโดมคือกันเพราะว่าเขามันสูงหลายเนาะมีกะมากประเท่เขาสูงนี่เนาะเกียวหน้ากะเกียวหน้ยเพราะว่าเราหมากน้ำเนื้อพันมันอ่อนเนาะมันกินนุ่มปากนุ่มแขวกินสบายเนาะป้าใบดนกับบอยกแขนเขาเขา,ขาตัวนี้โอ้ยลมเบิดพี่น้องเอ้ยเสียใจดี พายุฝนมาตอนเข่าเป็นห่วงนี่เข่าล่มพี่น้องเลยนี่ตัวนี้ก็ล่มนี่เบิ่งนู้เซนาบอ,อยู่นี่เซนาบอยู่นี่โอ้ยล่มเบิดลาไฮนี่จนสอดผู้ลมเบิดพะเวงนี่มันก่เข่ากับโมเป็นน้ำนักแล้วพี่น้องเลยบ้านี ถ้ามันร่มแล้วมันจะบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขามันจะมีเขารีบลายแบบน,นี่เนาะรูปแล้วให้นี่เนาะถือว่าบวไรแล้วพี่น้องเบิร์ดเดอร์หลอนนั่งกับปุ๊จนฮอบพุ่นเกี่ยวไปหอบเทียงพุ่นเมือเม่อยเหื่อยตื่นมาเห็นแบบนี้กับเหื่อยล้วพี่น้องเอ้ย เขากรล่มเป็นแบบนี้กับเป็นหน่อยให้กับไข่เนาะพี่น้องเนาะนแถวนี้บอลล่มแถวนี้บอล่มแถวนี้กับนอลเนาะเพราะว่าตัวนี้มันยังบนน,งบนักม,นนมันยังบอนักห่วงมันาะมันยังบ่ออกดีตัวนี้มันออกห่วงแล้วก่กอมัน มันก็้วยเหตุไหนมีน้ำนักทั้งปลายเนี่ยแล้วก็อีกอย่างมันงามไฮนี่เพราะว่ามันใกล้เถียงเนาะน้ำฝุ่นคอ,อกเขาเนาะฝุ่นคอ,อกง้วเขาเนาะมันไหลเข้ามาเนาะเพราะว่าเขานี่เน,ะนาะน้ามันจะไหลเข้ามาไฮนี่มันจึงเหตุไหนมันงามแห้งงามเกินขอบเขตเบึ้งห่วงเขาเขาก็ยังไม่ได้ตึงซ้ำนะพี่นอ้องเย ล่มก่อนเลยล่มแล้วก็ได้อะไรบ้างในนั่นกับโตึงเลยล่ะเพราะว่ามันล่มลงไปล่ะล่ามันก็บอกสมบูรณ์ด่ะดีแต่แถวนี้ก็ยังบบล่มเนาะก็ยังบมนี่เนาะเพราะว่าถ้ามันตึงจังหน่อยมันก็บสีนักก็บสีล่มคือกันกับประจักตัวนี้ก็จักสีเห็ดแนวไหลพี่น้องเอ้ยนี่ยสิพระเกี่ยวมาเบิ่งทางนี้เนาะ นี่น้อเป็นฝุ่นน้ำฝุ่นคอกงัวมันไหลลงมาไม่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยกัางามแล้วน้ำเกินกำหนดชับปลอดสารผิดแต่ว่าล่มเข่าล่มพี่น้องเอ้ยล่มทางยืนเลยคนกันพี่ฮักเบิดละ่ะพี่น้องเอ้ย ผ้ามานผ้าร่มผ้าอย่างเพี่ตัวนี้ก็ยังออกช้ำร่มก่อนละ่ะโอ้ยพี่น,องงน,าาอน้อยเซน้ำอีกจ้าหนอนกับเน่าเนาะถามบุป,ปิงน้ำหออกตื่นมาเห็นแบบนี้แหละเมื่อเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อยงงนี่นงงนนตกแมบแมบแม,แม,แมอยู่เบ่งในกล้องอาจซีบหินเนาะนี่เบ่งเบึงในาน้ำนี่เนาะ ฝนก็หลายดีแต่ท้ฝนปีนี้โตกระโต๊อีกโตกระโต๊อีกอยู่พี่น้องเอ,อ้ยเดดมาพอสามสี่มื้ออ้มาเห็นเข่าล้มแล้วเมื่อจิตเมื่อใจพี่น้องเอ้ยลุบแล้วายน,นี่เนาะลำเมื่อยบ่เมื่อยเห็ดหน้ายาาคือนยังนี่เป็นเน้อะไรกับยามันพี่น้องเฮ้ยท่ามาสะ ไล่เพียงใดเอาเพียงนั่นเนาะเดี๋ยวสิได้กลับบ้านนะพี่น้องไไเลยบ่ายเราก็เลยพยายามปลามาวางหนึ่งนี่เนาะฝนตกกับวอร์มีปลากับโมลายปลาก็ได้ปลากับพ่อไล่ต้มได้แกงอยู่หรอกพี่น้องนี่ก็เป็นดังไฟว่าแหงนวัวบรรยากาศเปืือนอีกระเด็นนี่แนะเริ่มมีน้ำขังมีนม้ำหงอีกแล้ว ฝนก็ตกดีแท้บีนี่นก็เป็นปลาที่พยายามพยายามแยงมาเนาะสิได้กลัาบ้านนะพี่น้องเออบาทน,นี่จัคสิกาบไ้ได้บอฝนก็สิตกแห้องอีกละ่ะนี่ก็เป็นข้อไก่เนาะ ถังไก่ไว้พี่นออ้งนนนนะอ,นองเอ้ยย่างไกงไปกินข้าวผัดข้าวผัดดมซ้ำบานนี่เนาะโอ้ยลุบลุบที่ละพี่น้องเอ้ยจะดื้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายสวรรค์นในเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้ากาสิมาถ่ายยังให้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งก็จะดื้อฝากติดตามไว้เนะาะบายๆนี่แหละอีหละ่ะอีหละ่หละ,ละคำแพง บายบายทุกคนเนาะ